วัสดีค่ะพ่อแม่พี่น้องของวรดาทุกท่านนะคะ วันนี้เป็นวันอาทิตย์นะคะ เรายังกับพบกันอยู่เช่นเคยที่บ้านเนาะอากาศหนาวเย็นเนาะวรดาก็ไปใส่เสื้ออย่างนี้เนาะใส่เสื้อรัดติ้วเลยนะคะ เพื่อว่าเราจะได้ใส่เสื้อเป็นเสื้อกั๊กเข้าไปนะคะ อากาศมันหนาว แต่ตอนนี้วรดาอยู่ในบ้านนะคะ อยู่ใน ห้องนะคะ ก็ไม่หนาวเท่าไหร่เนาะแต่ถ้าหากท่านสนใจอยากได้อะไรท่านก็ทักทายมาเนาะเพราะสินค้าของเรามีจริงพร้อมขายวันนี้พ่อแม่พี่น้องท่านใดสนใจก็ทักมาเนาะอันนี้อก 40 นะคะ ถ้าวรดาใส่เนาะเสื้อตัวนี้ใช่ไหมคะอก 40 จาก 1,800 บาท เรายังขายราคาเดิม 1,300 บาทนะคะ เสื้อรุ่นนี้มีมาแค่ 3 ตัว 38 กับ 40 44 เนาะหากพ่อแม่พี่น้องท่านใดสนใจทักมาเลยนะคะวรดาก็ขายนะคะ อันนี้เราใส่โชว์เป็นพรีเซนเตอร์ให้พ่อแม่พี่น้องดูเท่านั้น และคลิปนี้เราจะเป็นผ้าซิ่น4ตะกอนะคะ ผ้าชุดและผ้า2ตะกอนะคะ รวมกัน2ตะกอเป็น1คูณ1เมตรโอ้1เมตรคูณ2เมตรนะคะ4ตะกอ1เมตรคูณ4เมตรนะคะ เดี๋ยววรดาจะยกไล่ให้พ่อแม่พี่น้องไปนะคะ ให้ท่านฟังแล้วก็ท่าน คิดนะคะว่าท่านจะเอารุ่นไหนนะคะ ถ้าท่านชอบรุ่นไหนก็เอารุ่นนั้นนะคะวรดาก็เอาแล้วแต่พ่อแม่พี่น้องชอบเนาะแต่วรดาก็จะแนะนำให้ท่านอยู่แล้วล่ะค่ะว่าเสื้อผ้าตัวไหนเหมาะแบบไหนสมควรที่จะตัดแบบไหนนะคะวรดาจะแนะนำท่านทุกๆท่านนะคะ วันนี้เราผ้าสีตะกอรุ่นนี้เป็นรุ่นทอพิเศษนะคะ สีเข้มลายคมนะคะ ชุดนี้ปกติขาย 1,900 บาทนะคะ 1,900 บาท แต่วรดามาขายพิเศษเลยนะคะ ขายพิเศษขายลดนะคะ 1,400 บาทนะคะ ขายช่วงนี้นะคะ ช่วงนี้สินค้าของเราปรับราคานะ แต่วรดาไม่ได้ปรับ แต่วรดาเอาสินค้าที่คัดเกรดมาเลยนะคะละกลุ่มแต่ละหมู่บ้านไม่เหมือนกันนะคะ ให้พ่อแม่พี่น้องเพียงชุดนี้ 1,400 บาทนะคะ สินค้ามีจริงพร้อมขายและสวยด้วย ท่านซื้อไปแล้วท่านจะไม่ผิดหวังนะคะ เพราะสินค้าเราขายสวยและสินค้าคัดเกรดนะคะ ผ้าสีตะกอลายลูกแก้วยกช่อยกดอกสีเข้มนะคะ ท่านดูลายงามมากนะคะ ตัวนี้ดูสีเข้มนะคะ สีเข้มก็สวยสุดๆเลยนะคะ เพราะสินค้าของเราคัดทุกผืนเลยนะคะ สินค้าวรดาคัดมาทุกผืนทุกชิ้นทุกลายนะคะ อันนี้เรามาจัดโปรให้เลยนะคะ จากชุดละ 1,900นะคะ เราจัดโปรสวยนะคะ สวยงามลายนี้วรดาเคยตัดแล้วนะคะ สวยจริงๆตัดออกมา เสื้อสีล้วนผ้าสีนี้เราตัดเป็นเสื้อจิตรลดาหรือไทยเรียนต้นยิ่งสวยนะคะ number 1นะคะ1/1,400 บาทนะคะ หากพ่อแม่พี่น้องท่านใดสนใจ ทักมาเลยมีชุดเดียวเท่านั้นนะคะลายหมี่ ลายหมี่ตามงกุฎนี่นะคะเรียกว่าลายหมี่ตามงกุฎเนาะในราคาพิเศษชุดละ 1,400 บาทจากชุด 1,900 นะคะตัวนี้รับรองเลยสินค้าท่านซื้อไปแล้วท่านไม่ผิดหวังนะคะกว้าง1เมตรยาว4เมตรแต่ผ้าลายมี2เมตรผ้าสีมี2เมตรแต่ผ้าเกิน4เมตรอยู่แล้วนะคะเพราะแม่กี่ทอท่านทอแล้วท่านก็จะเผื่อไว้นะคะท่านก็จะเผื่อไว้เนาะจ้ะนี่ค่ะสวยนะคะ งามมากลายนี้รับประกันเลยนะคะท่านซื้อไปแล้วท่านไม่ผิดหวังลายสามสไลด์ทีโทนนะคะ สามสไลด์ทีโทนแม่กี่ทอนี้ไม่ได้มาง่ายๆนะคะเพราะสินค้าไม่พอเพราะส่งลงไปขายเมืองทองชุดละ 2,000 กว่าก็มีนะคะแต่เราขายพออยู่ได้วรดาขายพออยู่ได้นะคะชุดนี้ 1,400 บาทนะคะ สวยท่านเอาไปฝากไปต้อนไปขายก็ได้นะคะชุดราคาเต็ม 1,900 นะคะรุ่นนี้รับรองนะคะ แล้วก็มาอีกนะคะชุดนี้ยิ่งหนายิ่งแน่นเลยนะคะท่านดูดีๆนะคะ ลายงามเข้มเชิงก็สวยลายนี้ตัดได้ทั้งเสื้อผู้ชายและเสื้อผู้หญิงเป็นกระโปรงก็ได้เป็นผ้าสิ้นก็สวยสวยจริงๆตัวนี้เราจะตัดสมมติคุณพ่อคุณแม่อยากใส่ร่วมกันเนาะเราก็เอาผ้าไปตัดแต่งนะคะตัดแต่งใส่ร่วมกันทั้งหญิงและชายได้เลยนะคะ อันนี้ลาย พี่กุลน้อยนะคะเห็นไหมคะ เห็นไหมคะท่านดูนะคะ ลายพี่กุลน้อยสวยงามสีเข้มคมชัดเนื้อแน่นเนื้อหนา number one นะคะคัดเกรดมาแล้วนะคะ 2/1,400 นะคะตัวนี้นะคะ number 2นะคะ 2/1,400 นะคะสวยจริงๆสินค้ามี พร้อมขายและมีชุดเดียวเท่านั้นนะคะสินค้าไม่ได้มีมาตลอดสินค้าไม่เยอะสินค้าเรามีแต่ว่าขายไปเรื่อยๆบางทีขายหน้าร้านไปแล้วท่านก็จะไม่ทันนะคะเพราะสินค้าเราขายหน้าร้านด้วยเห็นไหมคะสวยจริงๆสวยงามมากสีเข้ม สีเข้มแล้วก็เสมอนะคะของเพิ่งมาวรดายังไม่โพงเลยหากพ่อแม่พี่น้องเอาวรดาก็นำไปโพงให้ทุกท่านอยู่แล้วนะคะ สวยสวยจริงๆเกินคาดนะคะเกินคุ้มเกินคาดราคา 1,900 นะคะแต่เราขายเพียง 1,400 บาทนะคะ สินค้ามีจำนวนจำกัดสินค้าคัดเกรดเรียบร้อยเลยนะคะสวย สวยมากสวยจริงๆค่ะสวยมากสวยจริงๆนะคะ 1,400 บาทนะคะ แล้วเรามีตัวนี้นะคะสีเทา สีเทาตัวนี้ <coughs> เป็นสีตะกอเหมือนกัน รอบที่แล้วเราก็มานะคะ รอบที่แล้วเราก็มาเห็นไหมคะ รอบนี้เราก็ได้มาชุดหนึ่ง บางคนอาจท่านจะมองว่าอุ๊ยชุดเดิมลายเดิม ชุดใหม่แต่ลายเดิมเพราะว่าสินค้าถ้าเราขายได้ เรายังขายสวยเรายังชอบลายของเขาเราก็สั่งทอไว้สำรองไว้ เราก็จะมาพิเศษให้ท่านนะคะขายพิเศษเลยชุดนี้นะคะ ชุดเทานี้นะคะเราจะขายพิเศษให้ท่าน พื้นไหนที่เราขายได้เราก็ขายพื้นไหนขายไม่ได้เราก็ไม่ได้นะคะเพราะบางอย่างก็กำไรไม่มีเลย อันนี้ number 3นะคะวรดาจะยกให้ท่าน 3/1350 อันไหนที่ลดหลั่นได้วรดาก็ลดหลั่นนะคะ ทับ3 1,350นะคะอันนี้ลดหลั่นไปอยู่คือ50 บาทนะคะ ท่านทักมาเลยนะคะท่านอยากได้อันไหนท่านอยากได้ผืนไหนท่านอยากได้ชุดไหนสินค้าของเรามีจริงนะคะพร้อมส่งให้ท่านถึงหน้าบ้านขอให้ท่านให้ที่อยู่ให้ตรงเป๊ะให้เบอร์โทรที่ถูกต้องพนักงานจะโทรหาท่านนะคะท่านไม่ต้องเข้ามาเพราะว่าสินค้าของเราเราจะตามได้ตลอดนะคะว่าถึงแล้วถึงไหนนะคะเพราะว่าเราจะมี การเดินทางของสินค้าอยู่กับบริษัทอยู่แล้วนะคะเราเปิดนะคะเราก็มีวิธีการของเราที่จะตามสินค้าให้ทุกท่านทุกๆคนนะคะสวยงามมากนะคะเป็นสีเทานะคะผ้านิ่มนิ่มๆนะคะเสียดายราคามากเลยนะคะขายอย่างนี้นะคะแต่เราก็อยากให้พ่อแม่พี่น้องได้ของดีๆถูกๆนะคะสวยค่ะ บางคนก็บางคุณแม่ก็เข้าใจอยู่ค่ะท่านคุณแม่บางคนก็อยากให้ลดราคาเนาะแต่เราไม่สามารถลดได้นะคะเพราะสินค้าของเราจัดราคานี้คือถูกแล้วนะเราต้องดูน้ำดูเนื้อนะคะ ดูน้ำดูเนื้อดูสินค้าดูความละเอียดนะคะ ของแต่ละอย่างความละเอียดก็ไม่เหมือนกันอย่างเช่น ทำไมทองถึงแพงกว่าเงินเพชรถึงสูงกว่าทองประมาณนั้นนะคะเพราะสินค้าการผลิตการละเอียดอ่อนค่าแรง ฝีมือแล้วก็เนื้อผ้า การลงทุนก็ต่างกันนะคะเราก็จึงได้เรียกว่าคัดเกรด A B C D ประมาณนั้นนะคะขอให้ท่านดูสินค้าเอานะคะท่านชอบท่านก็เอาท่านไม่ชอบก็ไม่เป็นไรนะคะวรดาก็เอาที่ท่านสะดวกนะคะพ่อแม่พี่น้องค่ะ แล้วมาอีกนะคะชุดนี้ก็มาอีกนะคะแต่ชุดนี้จะเป็น2ตะกอวรดาจะแนะนำให้ท่านตรงเป๊ะเลยนะคะอันนี้ก็เคยมาแล้วนะคะแต่อันลายไหนที่ขายได้ก็อย่างเดิมวรดาก็ต้องสั่งมาอีกนะคะอันนี้เป็นลายนะคะ นี่ค่ะสวยงามมาก สองตะกอนี่ เรื่องดีของสองตะกอนี่คืออย่างหนึ่งคือเนื้อไม่ยกช่อไม่ยกดอกแต่เนื้อแน่นเรียบ ใส่สบายบางคนก็ชอบ บางคนก็ชอบผ้าสีตะกอคือจะมีลายลูกแก้วขึ้นมาแต่อันนี้จะไม่มีนะคะท่านดูเลยไม่มีแต่เนื้อดีเยี่ยมอย่างนี้เวลาเรานั่งไม่เกาะเวลาเรานั่งไม่ยุ่ยนะคะมันจะแตกต่างความดีต่างกันนะคะอันนี้ก็ชุดละ 1,300 บาทนะคะสินค้าของเรามีจริงพร้อมขายสินค้าของเรามีตรงหน้าปกเราจะยกให้พ่อแม่พี่น้องเลยนะคะ 4/1,350 1,350 นะคะ 4/1350 ถ้าหากแม่แม่ไม่ชอบแม่แม่ไม่รับนะคะ ถ้าช่วงคุณแม่กี่โทช่างมาวรดาอาจจะเอาไปตัดนะคะ ชุดนี้สวย ตัดออกมาสวยงามมากนะคะ ตัวนี้ 4/3 1,350 สวยค่ะ ชุดนี้ตัดออกมารับประกันเลยได้ว่าสวยมากนะคะ แต่ช่วงนี้ช่างก็อยากหยุดงานแล้ว เพราะว่าจะเข้าปีใหม่ บางคนก็บอกอ้าวทำไมหยุดเร็วคะงานเยอะมากนะคะ เยอะเพราะว่าท่านไม่ได้ตัดให้เราคนเดียว ท่านตัดให้หลายคนนะคะ ท่านตัดให้หลายคนนะคะ เนี่ยสวยค่ะ งามมากเนื้อแน่นเนื้อละเอียดนะคะ 4/1350 นะคะ ท่านใดสนใจทักมาเลยค่ะ1 คูณ 4 เมตร แล้วก็เรียกว่าเป็นชุดตัดได้มีเสื้อตัวหนึ่งกระโปรงตัวหนึ่งนะคะ หรือท่านจะตัดเสื้อตัวหนึ่งกางเกงตัวหนึ่ง อันนี้เรียกว่า1ชุดนะคะ ถ้า1 คูณ 2 เมตร นั้นตัดได้อย่างเดียว สมมุติท่านจะไปตัดเสื้ออย่างเงี้ยก็ได้ตัวเดียว สมมติท่านจะไปตัดผ้าซิ่นก็ได้ตัวเดียว สมมติท่านจะไปตัดชุดแสกก็ได้ตัวเดียวนะคะพ่อแม่พี่น้องคะหากท่านใดสนใจรีบทักเข้ามา หากท่านใดอยากได้รีบโทรเข้ามานะคะ ในคลิปนี้มีผ้าชุดเรานำเสนอให้ท่านในราคามิตรภาพเลยนะคะ สินค้าดีมีจำนวนจำกัดนะคะ สินค้าดีมีจำนวนจำกัด สินค้าดีหมดแล้วหมดเลยนะคะ นอกจากเราต้องรอให้ท่านโทรมาใหม่อีกนะคะ ในคลิปนี้ก็ขอบพระคุณพ่อแม่พี่น้องที่เมตตา ขอบพระคุณทุกท่านที่อุดหนุน ขอบพระคุณที่ท่านให้คำแนะนำมาหลายเรื่อง ขอบพระคุณสุดท้ายคือท่านอุดหนุนเรานะคะ ขอบคุณค่ะ